ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ขนาดนั้นอีกนานคงขาดใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนัก ก็เธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง ช่วยเอียงมาหาหน่อย ฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉัน ที่ทำไปนั้นจะไม่ทำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไว้นั้นเป็นไม่ด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่จะคิดเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอ
วิดีโอเหรอ
วิดีโอ
ช็อตนี้
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม อย่างบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อ
มรณะคือ ยี่สิบสอง เริ่มเริ่มที่หวานไป
สามสี่แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธ ก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็แค่
คือตอนเนี้ยเราเล่นแชร์บอลกันไปจบแล้ว และแม่งโคตรเหนื่อย แม่งมันว่ะเหี้ย
อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ อยากโดนช้อนแกงว่ะ จัดปาโพ
เธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย
คือตอนนี้เที่ยงคืนครึ่งแล้วครับผม เอ่อ ผมยังไม่สามารถหลับได้ครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ขอทานเนปเนจรเด็กที่บนทุกทาง
เนี่ยครับ เขาเปิดคอนเสิร์ตกันอยู่เลยครับผม
สารสถาน พอพิสุราเรือรัง